ครับผมก็สวัสดีครับ พบกันคือเก่านะครับ ผมกับอูทีมงานของช่างนิกรครับมื้อนี้ก็มีที่เลือรถไถนะครับ เข้ามาครับผม
เฮ็ดทิลเลอร์ใส่รถไถสามสิบสี่แรง เฮ็ดใส่สามสิบสี่แรง
ตัวนี้
แต่แต่เจ้าของเพิ่นนั่น เจ้าของลูกค้านั่นเพิ่นมีเหล็กส่ำนี้เพิ่นก็เลยเฮ็ดส่ำนี้
นี่นะครับผม
เพิ่นเพิ่นมีเหล็กเจ้าของไว้เองพอดีขึ้นได้ส่ำนี้แล้วนี่ ขึ้นได้ส่ำนี้แล้วตัวยกมันก็มาพอดีครับตัวยกมันเข้าตัวหนึ่ง
จังหวัดใดครับป๋า
ในใน จังหวัดเลยอยู่ในช่วงนี้เข้าตัวหนึ่งอยู่
รถจักรแรงครับ
รถสามสิบหกแรง
สามสิบหกแรงนะครับผม
จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
ครับผม
แต่ว่าบัดนี้ก็เลยสิพักตัวนี้ไว้ มื้อนี้สิไปเอาของมาเฮ็ดซะก่อนครับ
ก็งานงานตัวนี้บ่เร่งนะครับเนาะ
งานตัวนี้ก็บ่เร่งแล้วก็แนวยกมันอีกมีอยู่สี่ตัวสิขึ้นไอ้มุกเอ่อสิขึ้นมุกดาหาร
ครับ
ไอ้สามตัวสิไปไอ้ ร้อยเอ็ดอีกตัวหนึ่ง
ครับผม
บัดนี้แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นรอเงินเพิ่นก็เลยขอเป็นเดือนหน้า
ครับ
ก็เลยสิพักสามสี่ตัวนั้นไว้ สิขึ้นตัวเพิ่นมาเข้าเมื่อวานเนี่ยงานมาเข้าอีกเมื่อวานนี่ก็เลยสิขึ้นตัวนี้ก่อนเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นต้องการใส่อยู่ประมาณวันที่เจ็ดที่แปด
อืมของจังหวัดเลย
ก็เลย ของจังหวัดเลยก็เลยสิขึ้นตัวนี้ก่อน ก็เลยสิพักตัวเดือนหน้าไว้ก่อน
ครับผม
แล้วก็กระบะตัวนี้ก็สิพักไว้ก่อน
ครับ
เพราะว่าอันนี้เพิ่นก็บ่เกี่ยวคือกันเพิ่นก็บ่ฟ้าวคือกัน
ครับผม ตัวงานเหล็กคือรับบทบ่ปานนี่
รับเบิดเลย
ครับ
แต่ว่าไอ้ตัวได้ฟ้าวก็สิขึ้นตัวนั้นก่อนคือ
คีบคีบรับบ่ครับคีบอ่ะ
คีบก็คีบก็สิเฮ็ดคือกันอยู่เดือนหน้าคือกัน
ครับผม
คีบ
สนใจโทรบ่ได้ครับป๋า
ศูนย์เก้าสองหกแปดหนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง
ครับทีมงานของอูช่างนิกรนะครับผม
อันนี้ช่วงนี้ก็สิย้ายอู่อยู่ทำบ้านทำบ้านนำลูกน้องก็เข้าบ่เต็มที่ปานใด
ครับ ครับผม
ลูกน้องก็สิมาสับไปขึ้นเฮ็ดบ้านยกดีดบ้านของ มาตรฐานของไอ้ ทีมงานเดียวกันนี่แหละครับของมาตรฐาน
บ้านข้างๆกันนะครับเนาะ
บ้านข้างๆกันลูกน้องก็เลยขอตัวเนี่ยบ่ขอตัวเนี่ยก็เลยอยาก
ครับ
ช้าแหน่นิดนึงนะครับก็ขอโทษขออภัย
ครับผมมื้อนี้ขอบคุณครับผม